ซื้อบ้านสามล้านผ่อนไปล้านห้าแต่บ้านโดนยึดเพราะเจ้าของโครงการเอาไปจำนองแบบนี้ได้เหรอคะ
มันทำไม่ได้อยู่แล้ว คือซื้อบ้านเนี่ยพี่ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าซื้อแบบไหนเช่าซื้อซื้อขาดนะ แต่ถ้าเกิดไม่ว่าจะซื้อขาดหรือเช่าซื้อเนี่ยถ้ามีสัญญาซื้อขายแล้วเอาไปขายบุคคลภายนอกเนี่ยที่ไม่เกี่ยวคู่สัญญานี้ผิดผิดสัญญาซื้อขายแล้วอันนี้กฎหมายทางแพ่งแล้วแล้วก็ละเมิดด้วยนะครับก็อายุความผิดสัญญาก็สิบปีนะเออแล้วก็ส่วนละเมิดก็ฟ้องแพ่งได้อีกนะอันนี้ก็จะเป็นอาญาด้วย ในส่วนอาญาก็จะเป็นไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงว่าเป็นฉ้อโกงหรือยักยอก แต่ในนั้นน่ะมันต้องมีเอกสารปลอมภาษาชาวบ้านนะ
อืม
ก็เป็นอีกข้อหาหนึ่งอายุความของฉ้อโกงหรือยักยอกเนี่ยถ้าไม่ใช่ประชาชนนะสามเดือนนับแต่วันที่รู้ แล้วก็รู้เหตุรู้เหตุที่กระทำความผิดรู้ตัวผู้กระทำความผิด ก็ไปฟ้องศาลที่บ้านเราอยู่ที่ตั้งอยู่หรือโครงการตั้งอยู่หรือที่จำเลยตั้งอยู่แล้วก็รีบไปแจ้งความแจ้งความตำรวจไว้ก่อนเลยเอาหลักฐานไว้ก่อนเลย
อืม
นะก็จะแจ้งเป็นบันทึกประจำวันหรือแจ้งความร้องทุกข์เลยก็ได้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ติดต่อสคบ ไวๆเลยแล้วก็สภาทนายความเขาก็ช่วยได้ขอคำปรึกษาเขาหรือก็มาที่บริษัททนายไพศาลก็ได้อาคารมีนนท์ช่องสามปรึกษาฟรีอยู่แล้วนะครับรีบจัดการเรื่องนี้ให้โดยไวถามว่าจะได้บ้านคืนไหมอันนี้ทำเร็วแค่ไหนก็ได้คืนแค่นั้นถ้าเกิดทำช้าก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่กระบวนการยุติธรรมอยู่ที่ศาลสั่งเพราะเราไม่รู้ว่าบ้านไปอยู่ในความครอบครองใครแล้วหรือถ้ามันยังอยู่ในระหว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เพิกถอนนิติกรรมอะไรให้เป็นบ้านคืนอะไรมาได้หมด ส่วนในคนทำผิดก็รับโทษทั้งอาญาทั้งแพ่งไปประมาณนี้
อืม